รุ่งอรุณทางพระวินัยนะฮะ ก็หมายถึงว่า แสงที่ปรากฏจากขอบฟ้า ที่ทางพระวินัยกำหนดไว้มีสองระยะ คือแสงเงินแสงทอง แล้วก็อีกระยะหนึ่งคือ เห็น ลายมือชัดเจนหรือเห็นใบอ่อน ใบไม้อ่อนแก่ชัดเจนนะฮะ สองระยะนี้ก็คือเป็น เวลารุ่งอรุณของทางพระวินัย ซึ่งในทางพระภิกษุนะฮะมีความสำคัญต่างๆ เช่น การอยู่ปราศจาก ผ้าไตรจีวรครอง คือ ในวันนั้นภิกษุสามารถอยู่ห่างไตรจีวร ที่อธิษฐานได้เมื่ออรุณขึ้นแล้ว หรือการออกนอกวัดในช่วงเข้าพรรษา คือภิกษุสามารถออกนอกวัด ที่ตนอธิษฐานพรรษาได้โดยไม่ขาดพรรษา และก็การออกบิณฑบาตหรือฉันภัตตาหาร คือภิกษุสามารถออกรับบิณฑบาตรับประเคนอาหารและฉันอาหารได้นะ รุ่งอรุณนะในภาษาอังกฤษ เรียกว่าดาวนะ D A W N คือเวลาเช้าตรู่ที่เริ่มเห็นแสงเงินแสงทอง ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต สถานนะ คำว่าเช้าตรู่คือเวลาสางๆ หรือเวลาที่แสงเงินแสงทองขึ้น หรือเวลารุ่งอรุณ คำว่ารุ่งคือระยะเวลาตอนเริ่มแรกแห่งวัน เช่นรุ่งอรุณ รุ่งเช้า ยันรุ่ง ตลอดโต้รุ่ง เวลาสว่าง ใกล้รุ่งเป็นต้น คำว่าสว่างคือระยะเวลาฟ้าสาง ระยะเวลาเมื่ออรุณ เช่นสว่างแล้วกระจ่าง แสงเงินแสงทองมีสองระยะ คือเกิดแสงสีขาวก่อน จึง ค่อยเกิดแสงสีแดงเรื่อยๆตามมานะ อรุณในทางพระวินัยคือวันใหม่ เป็นวิธีกำหนด หลายอย่างคือว่า รุ่งอรุณขึ้นมาเป็นวันใหม่แล้วนั้น ฉันอาหารก็ไม่ได้เป็นวิกาล รักษาผ้าครองก็ได้ พระไตรจีวรรักษาอย่าให้ห่างไกลจากตัวเรา ครั้นอยู่ปราศจากจีวรนั้นท่านปรับอาบัติ ถ้าเราออกไปด้วย ติดตัวไปด้วยไม่เป็นไร จนอรุณขึ้นมาแล้วจึงค่อยอยู่ปราศจากไตรจีวร อันนี้เป็นคำสอนของหลวงปู่เทศเทสรังสีนะครับ แล้วก็ฉันอาหารที่กำหนด อวรุณ อยู่พรรษาก็กำหนดอวรุณ รักษาผ้าไตรจีวรก็กำหนดอวรุณ อรุณนั้นเป็นของสำคัญตลอดถึงอยู่ปริวาสก็ตาม ก็หมายอวรุณเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าอยู่จำพรรษา อยู่ในเขตจำพรรษาไม่ให้หนีจากเขตนั้น ไม่ให้อรุณสว่างล่วงแล้ว คือเราอยู่เขตจำพรรษาไม่ให้ไปสว่างข้างนอกวัด เอาอรุณเป็นเกณฑ์เป็นเขต ถ้าหากเราไปข้างนอกโน้นก็ดี อย่าให้มันอรุณสว่างอยู่ข้างนอกโน้น ให้กลับเข้ามาอยู่ภายในมันก็ไม่เป็นอาบัติ นอกจากเรื่องอรุณแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้ว เท่านั้นล่ะ เรียกว่าวิธีอยู่จำพรรษา หลวงปู่เทศสอนไว้นะ ก็ท่านก็บอกว่าเทคนิคของท่าน ที่ท่านสอนลูกศิษย์คือแสงอรุณนั้นหมายความถึงแสงสว่างขึ้นมา พอเป็นแสงเงินแสงทองแหละจัดเป็นวันใหม่ ถ้าหากว่าอากาศมันมืด สิ่งที่สังเกตง่ายก็คือนก มันจะร้องทวิทวิขึ้นมาแล้ว นั่นแหละเป็นวันใหม่ หรือจิ้งจกมันร้องอันนั้นเป็นวันใหม่ แล้วเป็นที่สังเกตเห็นได้ ถ้าตะวันไม่ปรากฏแสงอรุณไม่ปรากฏ ก็สังเกตอันนั้นแหละ เอานกเอาจิ้งจกนั่นแหละเป็นเครื่องวัด นี่คำสอนหลวงปู่เทศนะที่ท่านสอนในหลังปาฏิโมกข์